สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Raise the Bar รายการที่เป็น inspiration ให้กับคนธรรมดาทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต mindset หรือว่าครอบครัวความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องงานนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนธรรมดาทุกๆคนที่ต้องต่อสู้ในชีวิตทุกๆวัน วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอาการอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีหลายๆคนเนี่ยประสบอยู่อย่างมาก เคยไหมคะที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่เก่งพอหรือว่าจริงๆเนี่ยเราไม่เก่ง แต่ว่าคนอื่นอาจจะเข้าใจผิดจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่เก่งแล้วเราก็ไม่ได้รู้จริง สิ่งนี้หรืออาการเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากกับคนที่กำลังอยู่ในวัยทำงาน ในวัยอายุประมาณ 20 ต้นๆ ถึง 30 กลางๆ เป็นวัยที่กำลังต่อสู้กับชีวิตกำลังทำงานกำลังต้องวิ่งหาความสำเร็จ หรือว่ามีแรงกดดันในการทำงานตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าอาการของ imposter syndrome imposter syndrome เนี่ยชื่อ imposter เนี่ยแปลว่าคนหลอกลวงหรือว่าคนที่แอบอ้าง หลายๆคนที่เคยเล่นเกม Among Us อาจจะเคยเห็นเจ้าตัวละคร imposter นะคะ ก็คือคนที่เป็นคนหลอกลวงคนอื่น แต่ในกรณีนี้ค่ะ อาการ imposter syndrome เนี่ยคือไม่ได้เป็นการที่เราไปหลอกลวงคนอื่นนะ แต่มันคือการที่เราเนี่ยหลอกลวงตัวเอง หรือว่าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังหลอกลวงตัวเองว่าเราเป็นคนที่เก่ง หรือว่าเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่ใช่นะคะ ถ้าจะพูดให้มันง่ายๆเลยคืออาจจะเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าเท่าไหร่เนี่ยเราก็เก่งไม่พอนะคะ หากใครที่กำลังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ยบอกเลยว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะคะ ที่กำลังรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าจากกรณีศึกษาหรือว่างานวิจัยเนี่ยจริงๆอาการนี้ค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1978 แล้วนะคะ ที่มีการค้นพบอาการนี้เนี่ยต้องนานแล้วนะคะ แล้วเขาก็ให้คำนิยามของอาการนี้ว่าเป็นอาการของคนที่รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่รู้จริงไม่เก่งจริงนะคะ เป็นอาการทางจิตวิทยา แล้วเขาก็รู้สึกว่าความสำเร็จที่เขาได้มาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าโชคช่วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คู่ควรกับความสำเร็จนี้ ฟังแล้วดูเศร้านิดนึงเนาะ ทั้งๆที่เราเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่งมากก็ได้ แต่ว่ามีอาการแบบนี้มีความรู้สึกแบบนี้ ซึ่งอาการนี้ค่ะมักเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในวัยก่อร่างสร้างตัว มีความสามารถสูง ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ไม่มั่นใจในตัวเอง บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเพียงโชค เป็นเพราะว่าปีนี้ปัง หรือว่าเป็นเพราะว่าจังหวะที่มันดีนะคะ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกประหม่าหรือว่ากังวลในการที่ต้องทำสิ่งต่างๆ หรือว่าโดยเฉพาะเวลาที่เขาต้องเจออุปสรรค เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาจะทำได้ไหม หรือว่าเขาจะล้มเหลวหรือเปล่า ตัว imposter syndrome เนี่ยมีหลากหลายประเภทด้วยกัน แบ่งออกมาหลักๆเนี่ยเป็น 4 ประเภท ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีมากกว่า 1 ประเภทก็ได้ในตัวของตัวเอง แบบแรกนะคะก็คือ the perfectionist เจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งความสมบูรณ์แบบนะคะ ซึ่ง perfectionist เนี่ยมันก็เป็นได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะ ข้อดีเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่เป๊ะนะคะ แล้วก็มีระเบียบวินัยมาก มีความจริงจังในการทำงานมาก ข้อเสียคือเราอาจจะ กดดันตัวเองมากเกินไป หรือว่ากดดันคนรอบข้างมากเกินไปเนาะในความหมายของ perfectionist ของคนที่มีอาการ imposter syndrome ก็คือคนที่ต่อให้เขาเนี่ยทำสิ่งต่างๆสำเร็จ 99% 98% แต่เขาเนี่ยจะรู้สึกล้มเหลวกับไอ้1หรือ 2% ที่เขาทำไม่สำเร็จ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจนะมันห้ามกันไม่ได้ เป็นอาการที่คนในลักษณะของ perfectionist เนี่ยเขาจะรู้สึกตำหนิตัวเองเวลาที่มีบางอย่างที่เขาทำไม่สำเร็จต่อให้เขาทำสิ่งต่างๆมาดีมากแค่ไหนก็ตาม ในแบบที่ 2 ค่ะ the natural genius นะคะ genius เนี่ยก็คือคนที่หัวกะทิ คนที่มีพรสวรรค์ เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เลย เป็นคนเก่งอยู่แล้วโดยกำเนิด แต่เมื่อวันหนึ่งเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเนี่ยเก่งอยู่ หรือว่าสิ่งที่เขาเนี่ยทำได้โดยง่ายๆเนี่ย วันหนึ่งเมื่อเขาต้องใช้ความพยายามในการทำสิ่งเดิมมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เก่งทันทีเลย สมมติว่าปกติเนี่ยเขาเป็นคนที่ present งานได้ปังมากนะคะ ไปเจอลูกค้า present งานไป pitch งานได้ชิลมากสำเร็จตลอด แต่ว่าเมื่อเขาเจอเคสอะไรที่อาจจะยากขึ้นซับซ้อนขึ้น หรือว่าเขามีความตื่นตระหนก หรือมีความกดดันในการ present มากขึ้น เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยเขาใช้ความพยายามใช้ energy มากขึ้น ต้องฝึกซ้อมมากขึ้น เขาไม่เก่งแน่เลยในการพูดกับคนอื่น หรือว่าในการ present งานเป็นต้นนะคะ แบบที่ 3 ค่ะ คือ the soloist นะคะ โซโล่ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวเป็นโซโล่ก็คือคนที่ทำอะไรคนเดียวเรารู้สึกว่าตัวเองเก่งนั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่สามารถจัดการปัญหาหรือทำอะไรได้ด้วยตัวเองเพียงคนเดียว เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่เก่งทันที เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องเดินไปถามคนอื่น หรือว่าเดินไปถามหัวหน้าขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เขาจะรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่เก่งเลย แต่อย่าลืมว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้เนาะ เราเนี่ยไม่ได้สามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหรอก ก็เป็นกำลังใจให้อีกเช่นกันกับเพื่อนๆที่มีลักษณะของ soloist ก็คือต้องฉายเดี่ยวเก่งเองคนเดียวเท่านั้นเนาะ บางทีเนี่ยการได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยมันอาจจะดีกว่า มันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากคนอื่น และคนอื่นเนี่ยก็อาจจะได้เรียนรู้จากเราด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราก็คือคนเก่งคนหนึ่งนะคะ แบบสุดท้ายก็คือเป็น superhuman เป็นยอดมนุษย์ superhuman เนี่ยเป็นคนที่เขาเนี่ยทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วเขาเนี่ยก็อยากจะประสบความสำเร็จในทุก ๆ ด้านของชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็ต้องปัง เรื่องของความรักก็ต้องดี เรื่องของครอบครัวก็ต้อง perfect คนเหล่านี้เนี่ยก็คือมีความคาดหวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้อง perfect ในทุก ๆ ด้าน เมื่อมีด้านใดด้านหนึ่งที่ไม่ perfect อย่างเช่น เรื่องงานปังและครอบครัวปัง แต่เรื่องความรักนี่แบบทะเลาะกับแฟนตลอดก็จะรู้สึกแล้วว่าเราเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลยแบบไม่ประสบความสำเร็จทั้งๆที่เรื่องอื่นเนี่ยเราประสบความสำเร็จมากๆอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็จง remind ตัวเองหรือว่าบอกตัวเองนะคะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดีไปหมดทุกอย่างก็ได้เนาะเพียงแค่มีอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราดีเนี่ยเราก็เก่งมากแล้วนะคะ superhuman ทุกท่านเนาะทั้งหมดเนี่ยก็เป็นประเภทของ imposter syndrome ที่กล่าวไป แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่โรค มันไม่ใช่อาการทาง จิตเวชอะไรที่มันร้ายแรงและทุกคนเนี่ย มีอาการนี้โดยเฉพาะยุคสมัยนี้เนาะที่โซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาโหผุดอยู่เต็มทุกที่เลยอะ่ะมันเป็นความกดดันหรือว่าเป็นความคาดหวังที่มากขึ้นอยู่แล้วใน ทุกๆ generation เลยอะ่ะตอนนี้การแข่งขันสูง ความกดดันสูงคนเก่งเยอะ คนที่มีความสามารถเยอะและเราเนี่ยก็สามารถพัฒนาตัวเองได้โดยง่ายๆ เข้าไปแค่ในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย มันอาจจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่ทำให้เราเนี่ยสามารถผลักดันตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้เนาะ สิ่งที่จะบอกก็คือเราอาจจะแก้ไขตรงนี้ไม่ได้ อาการเนี้ยมันอยู่กับเราเพียงชั่วคราว เมื่อเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกลับมาแบบ happy ภูมิใจกับตัวเองเหมือนเดิม เปลี่ยนมุมมองของตัวเอง มองในด้านที่ positive ขึ้น และยอมรับว่าบางทีเนี่ยมันเจออุปสรรคกันได้ แต่ว่าเอามาเป็นแรงฮึบผลักดันให้แบบโอเค let's go let's do it อย่างนี้นะคะอ่ะส่วนอันที่2นะคะก็คือ spoil ตัวเองกับความสำเร็จเก่าๆบ้าง คือมากไปก็อาจจะไม่ดีเนอะเราอาจจะเป็นคนที่แบบโหมั่นหรืออีโก้สูง แต่ว่าเมื่อเรามีความรู้สึก ที่เราไม่มั่นใจตัวเอง หรือว่าเราคิดว่าเราไม่เก่งเนี่ย เราอย่าลืมนะคะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเนี่ยทำอะไรมาบ้าง ที่ผ่านๆมาเราประสบความสำเร็จอะไรบ้าง หรือใครเนี่ยเคยชื่นชมเรายังไงบ้าง ณช่วงเวลาที่เรากำลังเจอกับความท้อแท้อะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้กลับมา remind ตัวเอง อย่างที่3ที่อยากจะเพิ่มมาเนี่ยก็คือเราเนี่ยบอกตัวเองมันอาจจะไม่พอ เราอาจจะต้องให้คนอื่นเนี่ยช่วยบอกเราด้วย ในวันที่เราเหนื่อยหรือว่าในวันที่เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย มันไม่ผิดนะที่เราเนี่ยจะลองยกหูหาเพื่อนสนิทของเรา แฟนของเราหรือว่าครอบครัวของเราเพื่อมานั่งคุยนิดนึงแล้วแบบ ให้เขาแชร์หน่อยว่าเขาเนี่ยรู้สึกชื่นชมอะไรในตัวของเราบ้าง หรือว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นการเติบโตเห็นความสำเร็จอะไรที่เราทำบ้างนะคะ เชื่อว่าคนรอบตัวของคุณเนี่ยมีมากมายนะคะในหลายๆมุมมองที่จะแชร์ให้กับคุณได้ฟัง ซึ่งการที่เราได้ฟังจากคนอื่นเนี่ยแน่นอนใจฟู ไม่มีใครไม่ชอบคำชมจากคนอื่น ทุกคนบ้ายอเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อหูหาเพื่อนเลย เชื่อว่าเพื่อนเนี่ยมีอะไรมากมายที่จะให้พูดถึงในด้านดีๆเนาะหรือจะเป็น professional หน่อย ขอคุยกับหัวหน้าเลยว่า ขอ feedback หน่อยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยทำอะไรได้ดีบ้าง เชื่อว่าเขาก็มีสิ่งต่างๆ ที่จะพูดชื่นชมหรือว่า recognize คุณมากมายเหมือนกัน หรือถ้าเราเนี่ยลดอีโก้ของตัวเองลงมา เราถามลูกน้องเราก็ได้ว่าเฮ้ยตั้งแต่ทำงานกับพี่มาเนี่ยมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกแบบชอบอะไรบ้างที่เรารู้สึกประทับใจเนาะลูกน้องอาจจะพูดถึงเรื่องที่แบบ พี่แต่ผมต้องการอย่างนี้มากกว่าอาจจะมีก็ได้แต่เชื่อว่าเขาก็ต้องมีเหมือนกันสิ่งดีๆที่เขาอยากจะพูดถึงเรานะคะ ตรงนี้มันก็อาจจะทำให้เราแบบใจฟูขึ้นมามีแรงผลักดันขึ้นมาที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆเนาะสุดท้ายก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนเก่งทุกคนที่มีความกดดันว่าฉันต้องเก่งอีกต้องเก่งตลอดเวลานะคะ อย่าลืมว่าเราก็แค่คนธรรมดานะคะทุกคนเก่งของเราเก่งกับของคนอื่นก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองและให้กำลังใจคนรอบข้างด้วย เพราะว่าเราไม่ใช่เพียงคนเดียวที่มีความรู้สึกแบบนี้เพื่อนๆของเราหัวหน้าของเราลูกน้องของเราเขาก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานึกขึ้นได้ละกันว่าคนนี้เขาอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่พูด ชื่นชมเขาหรือว่าพูดถึงความสำเร็จของเขา หรือว่าพูดถึงเรื่องที่เราเนี่ยมองเห็นในตัวเขาในแง่ดีให้เขาฟังด้วยก็ได้ เพื่อให้เขาเนี่ยมีกำลังใจที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคหรือว่าทำงานต่อไป หรือว่าดูแลครอบครัวต่อไปได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่ฟังรายการ Raise the Bar Raise the Bar ให้สูงขึ้น Raise Bar ของทุกคนให้ปังขึ้น ก็มาพบกันกับ EP หน้า ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตในทุกๆด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ